ขอเจริญพร มีไร่อ้อยอยู่หลังโรงเรียนเมื่อเด็กๆเลิกเรียนก็มักจะไปขโมยตัดอ้อยเขากิน เจ้าของไร่อ้อยก็จึงนำป้ายมาปักไว้ว่าลูกปืนหนึ่งลูกสามารถยิงคนขโมยอ้อยได้กี่คน เด็กๆก็นำป้ายมาปักในวันต่อมาว่าไม้ขีดหนึ่งก้านสามารถเผาไร่อ้อยได้กี่ไร่ วันต่อมาเจ้าของไร่อ้อยก็นำป้ายไปปักเขียนไว้ว่า เชิญกินได้ แต่อย่าเผานะ ไอ้เวร ต้องยอมมันท่าน แข็งเข้าหากันมันก็ต้องแบบนี้แหละ วันนี้จึงบอกกับเราทุกท่านว่าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเซเว่นแมคโครบิ๊กซีโลตัสห้างสรรพสินค้ายักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ คือมีบ้างท่านที่มันจะต้องมีเรื่องของการรั่วไหล เมื่อเราอยู่กับคนจำนวนมาก และคนที่ไปหยิบของเขาโดยไม่จ่ายตังก็เห็นใจผู้ประกอบการเขาบ้าง นั่นมันตังเขาจะมีเงินหมื่นล้านแสนล้านมันก็เรื่องของเขาไปคิดว่าเขารวยแล้วเราจะไปเอากรรมไปกอบกรรมในความรวยของเขาทำไมก็จ่ายตังค์ให้มันทุกบาททุกสตางค์ วันนี้เราทุกท่านทราบดีว่าผู้ประกอบการทุกคนทำใจไว้แล้วว่าการเทน้ำใส่ขวด มันไม่ได้เข้าทั้งหมด ถ้าหากว่าเราตั้งใจเทมันก็จะเข้าเยอะหน่อยแต่ถ้าทำแบบละหลวมบริหารจัดการแบบสุรุ่ยสุร่ายเกินไปมันก็เป็นธรรมดาที่มันจะไม่ได้เข้ามากนักมันจะรั่วออกมากทีเดียว ฉะนั้นทฤษฎีนี้เราทุกท่านทราบดีว่าการเผื่อใจไว้สำหรับสิ่งที่มันจะรั่วในชีวิตของเรามันต้องมีแน่นอน เราจึงบอกกับทุกท่านว่า ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเป็นผู้จัดการเป็นผอ.โรงเรียนเป็นครูน้อยเป็นนักการภารโรง เราก็ลูกน้องทั้งนั้นแหละท่าน นะเราไม่ได้มีใครเป็นใหญ่จริงจังแหละท่านเราก็ล้วนแต่มีนายมีนายที่เป็นรัฐบาลมีนายที่เป็นเอกชน นะแล้วรัฐเองก็เอาเงินของ ประชาชนไปบริหารจัดการ ก็เลยกลายเป็นว่าเรามีนายคือทุกคนในประเทศเราทุกคนต่างมีความเป็นนายและมีความเป็นลูกน้องอยู่ในตัวเพราะเราก็คือเจ้าของเงินภาษีที่นำไปบริหารจัดการประเทศนี้เราล้วนแต่มีความเป็นนายเป็นลูกน้องกันอยู่เบ็ดเสร็จในตัวเรียบร้อยการที่โกงรัฐโกงหลวงนั่นคือโกงเงินตัวเองการที่ ทำให้บริษัทของเราเสียหายก็คือทุบหม้อข้าวตัวเอง ดังนั้นถ้าหากว่าเราเลี้ยงลูกน้องด้วยเงินเดือนที่พอดีพอดีก็ขึ้นเงินเดือนให้ลูกน้องบ้าง นะเอาแต่พอดีท่านนะตามดูสมควรเลี้ยงเขาไม่อิ่มเนี่ยเขาก็จะมาวุ่นกับของของเราแต่ถ้าเลี้ยงให้อิ่มซะ ก็จะอะไรนักหนาท่านก็เลี้ยงให้อิ่มก็อยู่กันอย่างมีความสุขนายไม่สับโขกลูกน้องไม่สับปรับก็อยู่กันได้ ฉะนั้นวันนี้ผู้ปฏิบัติธรรมก็เช่นกันถ้าจิตมันรั่วรั่วไปบ้างเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่สงบก็ให้ดูสภาวะว่าอ๋อรั่วหนอหลุดหนอในขณะที่ดูสภาวะจิตที่ไม่สงบนั่นแหละนั่นคือการที่เรากำลังปฏิบัติธรรม อาจจะไม่ต้องบังคับให้มันสงบแต่ดูซิว่ามันไม่สงบ และเห็นความจริงว่าจิตนี้ไม่ได้สงบอย่างเดียวนี่คือการปฏิบัติธรรมฉะนั้นวันนี้ การเทของที่ไม่ได้เข้าขวดทั้งหมด อุปมาให้เราทุกท่านทราบว่า ทุกอย่างในโลกนี้เป็นอย่างนี้เอง มีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเถิดท่านเจริญพร